สวัสดีครับพบกับช่อง Junior Channel นะครับ
ตัดนุ่มเลยค่ะไม่เอาให้
วันนี้ผมจะมารีวิวบ้านเพื่อนผมนะครับ หรือบ้านอาร์ตี้กับพี่อนันต์นะ
อย่าโดนขาแน่อย่าโดนขาแน่ มันหันได้
เดี๋ยวกล้องก่อน ตอนนี้อยู่ห้องพี่อนันต์หรือห้องของพี่สาวเพื่อนผมนะครับ ดูกันเดี๋ยวให้ดู
ซึ่งก็มีแค่ผมครับที่ยิงได้ไป3คนเลยแถมยังมีออกเกมด้วยคนหนึ่งนะครับวิญญาณแฝงเข้าสิงครับในวันนี้ผมต้องเจอกันอีก3คนล้มไปหนึ่งและด้านหลังเข้ามาครับเลือดแทบหมดหลอดวิ่งมาเจอบอทของฝั่งนั้นครับเขาน่าจะกดออกเหมือนกันนะครับตอนนี้เหลือศัตรูแค่เดียวผมต้องเพิ่มเลือดก่อนไม่งั้นไม่รอดแน่ๆครับเอาล่ะตัวสุดท้ายเหมือนจะวิ่งตาม
รูป ดูรูป อีนั่นก็ดูทีวี อีนี่ก็แต่งตัว และถ่ายคลิปด้วย อีนี่ก็ถ่ายคลิปแค่นี้
นี้น่าจะเจ็บแล้วนะครับเหลือสุดท้ายจริงๆแล้วตอนนี้ผมต้องตีเสมอให้ได้ยิงไปครึ่งแม็กซ์แล้วรีบกลับมาหลบที่เดิมครับเพราะว่าศัตรูมีลูกซองเลยนะครับและจังหวะนี้ระเบิดออกมาลูกหนึ่งและลูกที่2 ผมอยู่ไม่ได้จริงเอาละปากสั่นเลย
ขอ กินเป๊ปซี่ก่อนนะครับ นี่เป๊ปซี่ เป๊ปซี่นะครับเป๊ปซี่ แบรนด์เป๊ป ซี่
<laughs> และเกมนี้ก็ถึงเวลาตัดสินครับได้ข่าวแว่วๆมาว่าศัตรูหลุดไป2เลยงานนี้หมูแล้วครับในเกมที่3นี้เราก็ชนะไปอย่างชิวๆแค่ตานี้นะ <laughs> และผมก็ถึงบรอนซ์3จนได้ครับกับการชนะต่อเนื่องและได้โบนัสดาวเพิ่มมาชนะตาเดียวได้2ดาวนั่นเองนะครับชั่วโมงนี้มีอะไรให้รับฟรีรับไปก่อนครับเผื่อในอนาคตเราเอาไปแลกของฟรีได้ผมคิดว่าผมจะเก็บหูแมวนี้เอามาไว้แลกสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งขอดองเพนกวินไว้ก่อนขอเก็บรวบรวมให้ครบก่อนของฟรีมา
มาไปแล้วครับ อันนี้กำลังแต่งหน้าใหญ่เลย
แต่ซึ่งกระเป๋าฟรี
ดูแต่งหน้าใหญ่เลย เนี่ย
ในตาที่ 4
คนนี้แต่งหน้าใหญ่เลย
แล้วก็ขอหาอะไรกินน้ำแป๊บนึง
ดู
<laughs> ไปเยี่ยม
อันนี้ก็
ไม่ได้แต่งหน้าเขาเรียกว่าบำรุงหน้า
เกมแรกมาแล้วครับผมได้อ้อมมาทางด้านขวานะครับแล้วเจอศัตรูคนหนึ่งซึ่งมันแอบหลังถังขยะและจังหวะนี้ผมรอช้าไม่ได้ครับใจร้อนลืมหัวไป
ทุกคน
อันนั้นก็ถ่ายคลิปดู
ทีนึง และวิ่งไปในขณะที่เราทั้งหมด
อันนี้ ก็ถ่ายคลิป
ดาวไปเป็นคนที่2
มันคืออะไร
นั่นก็ถ่ายคลิปค่ะนี่ก็ถ่ายเนาะ
เพื่อนของเขาอาจ
มันเป็นอะไรฮะ
และเหตุผลหลักเลยก็คือศัตรูวิ่งตามหลังครับที่ศัตรูผมวิ่งไปหน่อย
มันเป็นอะไร เมื่อกี
ไม่ได้ดูเลยนะครับว่าจะมีอีกกี่คน
้ทะเลาะกันนะครับ ทะเลาะกัน
และด้วยความรีบครับโดนทั้งเพื่อนเขายิงทั้งโดนคนนี้ยิงเรียบร้อยครับไม่รอดฝากความหวังไว้กับทีมครับศัตรูเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้เพื่อนของเราเลยวิ่งเข้าไปชาร์จและในจังหวะที่วิ่งเข้าไปชาร์จศัตรูก็รู้ตัวพอดีรับมือได้ทันทีมของเราพ่ายแพ้ไปในเกมที่2ครับอีกแค่นิดเดียวจริงๆแต่ในรอบนี้ครับเพื่อนทำดีมากๆเลยอยู่ดีๆก็ซัดรวดเหลือคนเดียวครับเหมือนจะอยู่ตรงบ้านแอลและผมก็เด้งยานขึ้นไปได้มุมยิงแบบเหมาะเจาะครับและผมก็ยังงงกับตัวเองว่าทำไมผม
เดี๋ยวขอเดินหนี นี่ก็ดูทีวี
แต่ไม่
โดน ทั้งที่สามารถยิงต่อได้แล้วเพื่อนก็ได้คิวไปด้วยนะอ๋อผมนึกออกแล้วผมเห็นที่คู่จากมือเขานะครับเมื่อกี้เลยคิดว่า ให้เพื่อนยิงตายแล้วเรารีบเพื่อนเก็บดีกว่าแต่ไม่ทันอยู่ดีครับและในรอบนี้เพื่อนเราก็เก่งกันอีกแล้วไม่ทันไรก็เก็บไป 2 ไป
เออขอบคุณนะที่เปิดแฟลชให้จู ดีมากเยี่ยม
3 คนเหลือศัตรูแค่คนเดียวครับตอนนี้ซึ่งอยู่ข้างหน้า
เราดู ให้มาเปิดแฟลชให้อีก
เอาไม่ต้องเปิดให้ก็ได้ไม่เป็นไร
มีคนช้าไปแล้วเราก็นำไป 3-1 แล้วครับเกมสุดท้ายผมลงมือมาโค้งสบายๆและในศัตรู
เปิดให้ แต่ว่าจะระยังตาย
ไม่เปิดให้ก็ได้ไม่เป็นไรจ้ะ
แต่สด
ไม่รอช้าครับ
แยงตา
นี่
บุกมายิงขาเพื่อนแต่ไม่ทันนะครับเพื่อนจัดการผมไปก่อนจบไปในตาที่7นะครับกับดาวที่เพิ่มมาอีก 2 ดวง
เอ้ยดินบำมันแห้งแล้ว
แค่ตาเดียวก็ได้ขึ้น silver แล้วนะครับมาต่อกับตาที่ 8 ทันทีครับในตานี้ขอเป็นตัวโค้งให้หายเหนื่อยสักหน่อยอยู่ในมุมสูงและโค้งนะครับได้เปรียบแน่นอนและตอนนี้ศัตรูก็เหลือแค่คนเดียวแล้ว
เราก็จะวางกล้องไว้ตรงนี้ เราจะส่องกระจก
ขอไปดีกว่า
ครับผมเลยตัดสินใจโดดเพื่อความรวดเร็วแต่เสียเลือดเกือบครึ่งหนึ่งเลยและก็มีเพื่อนของเราล้มอยู่นี้ถึง2คนผมเลยคิดว่าศัตรูน่าจะอยู่แถวนี้แหละเหมือนจะยืนรอเราอยู่ข้างหน้าผมเลยกระโจนเข้าไปแล้วก็ใส่เป็นชุดครับท่ามกลางศพเพื่อนที่เรียงรายอยู่ยิงโดนบ้างไม่โดนบ้างเรียบร้อยครับกำแพงวัดสเปนไม่รอดครับ
กล้องสั่น เอ้ย โอเคครับแล้วผมก็จะมาเนาะ
และเหลือความหวังเพียงหนึ่งเดียว
เฮ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จสักที
ว่าอยู่ไหนครับลงไป
เมื่อแต่แต่งหน้าบำรุงผิวหน้า
มันอยู่ข้างหน้าข้างหน้า ยิงมันเพื่อน
ไม่มีใครมาถ่ายคลิปด้วยเลย
เฮ้ย
เราก็จะถ่ายน้องจูด้วยนะ
เฮ้ยเพื่อนยิงยิงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตึงเลย
อาร์ตี้ก็ดูทีวีอย่างสบายเฉิบสบายฉาบ
นี่เนี่ยนะเฮ้ยดูถูกไม่ได้
ดู
น่าดูถูกมากเลยตอนแรกก็คิดว่าจะสู้ไม่ได้
สบายเฉิบสบายฉาบเลย
เอาเจ๊ไหนมันทำอะไร
ครับแต่ก็มือไป2 เม็ดเลยทีเดียวครับในเกมที่ 2ครับฝ่ายเราเป็นฝ่ายบุกแล้วก็จัดการศัตรู
นี่ยายผมนะครับ
เราก็จะมาเอาแปรง
ไปได้ตัวแล้วศัตรูเหลือแค่ตัวเดียวซึ่งก็น่าจะชนะ
มันแปรง
อันนี้อย่าบอกเรื่องใครกับ
เดิมครับผมขอเปลี่ยนมุมไปแก้แค้นก่อนแล้วกันตาก่อนก็ได้ฆ่าเพื่อนกับเราไปครับเรานำไป 2-0 แล้วครับในเกมนี้สถานการณ์เริ่มแย่ครับเพื่อนล้มกันหมดจะชุบก็ชุบไม่ได้มีคนอยู่ข้างหลังผมขอตัวหนีก่อนครับแล้วตั้งหลักอยู่ในเรือยังไง
เพื่อนผมนะครับ เพราะว่าผม อยากเสือกควายใส่ ตี้นะครับ เรื่องนี้อย่าไปบอกใครนะครับ นะ โอเคนะครับแล้วผมก็จะ อันนี้ห้องตู้15ตู้15
เหลือศัตรูแค่คนเดียวครับซึ่งรอเราอยู่ด้านบน
พี่อันทำสลามได้ไหม
เราไวกว่านะครับนำไป 3-0 ครับในเกมนี้ตาที่
เนี่ยมี glitter ด้วย โอ้ย
4-0 นั่นแหละ
ปิดไฟได้แน่นไหมเนี่ย
และ
โอ้
ไม่มันเป็นรูตรงนี้ไง
ไม่บอกว่ามันมีรู
ต้องกระโดดขึ้นกล่อง
ทำไมถึงไม่บอกตั้งแต่แรก
ก็จูเนียร์ไม่ถาม
ไปใหม่อีกรอบนึงครับ
พี่จะรู้ไหมล่ะ
ไปได้
โอ้ ขอไปล้างมือแป๊บนึงนะ
ดาวครับและผมก็ได้ปืนหลังตัวใหม่
ขอไปล้างมือแป๊บนึง
แรกของผมมานี่เลยครับปืนหลัง CVC และ Silver ในตาที่9ครับผมบุกถึงฐานศัตรูและเห็นหลักไวๆก็เลยวิ่งตามไปแบบติดๆครับแต่เขาก็ยังไม่รู้ตัวนะครับและในจังหวะนี้ยิงดาวไปเป็นคนที่2คนที่3โผล่มาในจังหวะที่ผมกำลังซ้ำศพอยู่พอดีและเหลือศัตรูแค่คนเดียวครับตอนนี้ผมล้มนะครับพลาดตรงที่ไม่ปั๊มยาไว้ก่อนแล้วก็เจอซ้อนติดต่อกัน2คนเลยผมต้องคลานหลบเพื่อรอความหวังจากเพื่อนนะครับมาชุบเอาตรงนี้แหละไม่น่าตกเพื่อนก็จะงงครับว่ามันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงก็ขึ้นมาผมก็ยืนได้อย่างเท่ๆปั๊มยายังไม่เสร็จแถมยังแอคยิงอยู่ครับล้านเพื่อนด้วยเป็นไง
ดีมาก ทุกคน เราก็จะให้มันตั้งอย่างนี้
ในเกมที่ 2 ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมยิงดาวไปหนึ่งแล้วรีบวิ่งไปชาร์จเลยครับไม่งั้นชุบกันแน่ๆ
เอากล้องฉันมาทำไม
ดีครับไม่เกรงใจ
เอาก็กล้องคุณมันดำปิดปีฉันกลัวคนจะไม่ดูไง
ที่ 2 นะครับ เกมที่3 เที่ยว
หวังดีเนี่ย
แต่ว่ายังดีหน่อยที่ซื้อปืนไว้แต่ในเกมที่ 3 ผมพลาดเสียจังหวะนะครับเพราะว่าศัตรูมีเข้าด้านหลังด้วยนะครับเลยล้มไปโดยที่เพื่อนชุบไม่ได้แน่ครับฝากความหวังเพื่อนครับ2-2เพื่อนจะหลุดเข้าหลังด้วยนะ
อ๋อมันมีรู
เข้าจมูก
ครับซึ่งก็ไม่น่าจะสู้ได้ครับ
อะไรเข้าจมูก
มาแล้วศัตรูอยู่ใกล้น่าจะยากมากเราก็มาไปที่สาวเสื้อเขียวคนนี้ซึ่งเดินดีๆทำให้ทีมชนะผมก็งงเหมือนกัน
เราจะมา
ว่าแล้วจะด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะครับอาจจะตายผมก็ได้ในเกมที่
ทำตาม
4 นะครับผมดันซื้อมาเลทมาไม่มีปืนควง
เพื่อนจะอยากขอทำสลามนะ
เอาแน่ ตัวเพื่อนเองก็เลยต้องขอปืนเพื่อน
วันนี้เดี๋ยวผมจะทำสลามนะครับ
ลูกซองมาพอดี
พี่อันขอถ้วย
นะมา3 คนครับขอ5
ได้ไหม ขอถ้วยด้วยกัน
เดี๋ยวเรามานะทุกคนจูเนียร์ฝากคุยกับกล้องให้พี่หน่อยได้ไหม
ทำไม
จะถึงบ้านศัตรูอยู่แล้วแต่ว่าเหลือแค่ศัตรู
พี่จะไปเอาของได้ไหม
จะมาทำสลาม
มานั่ง มานั่ง
มากันแหละชนะแน่นอนครับ
โอเค
คุยกับกล้องให้หน่อยนะ
อันนี้ผมต้องเป็นตัวแทนของพี่อัน
ถือว่าเป็น4 ดาวแล้วนะครับและตอนนี้เราอยู่ในตาที่
ดูอันนี้
10 กันแล้วผมได้วิ่งเข้ามาในระเบิดมันและก็ซุ่มยิงจากตรงนี้นะครับซึ่งก็ยิงศัตรูได้ด้วยครับแม่มองมาแล้วลงเลยครับไม่รู้เรื่อง
เปลือก
ผมเอาก่อน ตาที่ 10 นี้เราก็นำมา2-0แล้ว
ไปเอาของแม่มา
ดีกว่า
แม่ไม่ใช้แล้วแหละ
ด้วยความรวดเร็วในการดันแรง
พี่อันไหนช้อน
ไปได้2ครับและ skill กับ
ที่อยากจะทำสลาม
มาเพื่อจัดการสถานการณ์ครับนำมา3-0แบบสบายๆครับและในตานี้ก็น่าจะชนะอีกเช่นเคยเพื่อนเราพาผมบุกขึ้นบ้านครับและว่าผมหลุดมือซะงั้นแล้วก็ขึ้นตรงนี้ครับกะว่าจะเอาคิว
พี่อันจะอยากจะทำสลาม
เอาละเสร็จผมต้องเสร็จผมแน่นอนยังไงเพื่อนก็มาไม่ทันในวันนี้
ช้อนอยู่ไหนวะ
เรียบร้อยแล้วแพ้ชนะเลยจบไปกับตาที่ 10นะครับแล้วก็ถึงขั้นจะซิลเวอร์ 1เป็นซิลเวอร์ 2 2 ดาวนะครับแต่ผมก็ได้
พี่อันจะอยากขอทำสลามนะ
ครับสำหรับสายคิว
ไปหาช้อนมานะ
และใครที่อยากวอนมาคนนึงครับมา
พี่ไม่เห็น
แล้วช้อนมาอยู่ไหนคะ
เขาทีนะครับและนี่ก็คือสถิติการเล่นของวันนี้
พี่ไม่เห็นพี่ไปรู้ด้วย
โอ้หาช้อน
ทำได้ดีนะครับแพ้แค่ตาเดียวชนะมาได้ถึง9
อาตี้ อาตี้เอามาหาช้อนหน่อย
เราส่งกับเจ๊ไม่ดูแล้วนะพี่ซี
ฝากกล้องหน่อยนะคะ
ยินดีที่ได้ไปคุ้มไปทองมองลงไปดับดวงที่ทอง ต่างกับมากองกองตองจู่สว่างก็มืดมน
ช้อนที่ไม่ได้ใช้แล้ว จะทำสลามเนี่ย
อยากทำสลาม ทำกับจูเนียร์ไปเก็บให้เพียนในห้องแม่ให้หน่อย ลืมทากันแดด ลืมไปได้ไงนะ
โอเค
ตีไปเอาแก้วนะบนนั้นอะ
พี่อันเจ๊ขอช้อนอันนี้นะ
อันอัน
อุ้ย
เออทำไปเลยเดี๋ยวค่อยล้างไปเลย
เอาครับตี
ก็เอาแก้วบนนั้นไปทำสิ
ก่อน ที่ขอเอากระป๋องเดิมกระป๋องเดิม
โอเค กาว
กาวขวดเล็ก
ขวดเล็กนะขวดเล็ก
อันนี้ของจูเนียร์ได้ไหม
ใช้ด้วยกัน เปลือง
น้ำยาทำสลามหรือกิสลินบอแหลก
เอาขวดนี้
อันนั้นสำรอง
อันนี้สำรองอันนั้นนะสำรอง
อันนี้
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรมันปิ๊กปิ๊ก
โอเคแล้ว
ใส่กาวก่อน
เฮ้ย
อาร์ตี้เอา glitter อะไร
เดี๋ยวหา
เลือกเองเลือกเองนะห้ามเลือกให้เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนไม่ถูกใจ
เอ้ย อันนี้แหละ
ต่อไปก็ต้องมาเอาอันนี้
เอาอันทำไมเอาออกไม่ได้วะ
อ๋อ
ลืมเปิด
เสร็จแล้วค่ะแต่งหน้าเบาๆวันนี้แต่แต่งนานมาก แต่งไปโรงเรียนสายเที่ยงไม่ได้ไปอ่ะ
ไปหาพี่คนก่อน
แต่ว่าเราปิดเทอมแล้วนะ ไม่ต้องเป็นห่วงจะปิดเทอมแล้ว ใช้อันปุยๆอันนี้
พี่อาร์ตี้อยากวางไว้แบบนี้นะเพราะว่าเจียจะหยิบสีอันนี้
ได้เลย
แค่จัดเอง
เนี่ย อาจจะได้ที่คน ล้างได้
ที่คนเจียของคนเจียก็ล้างได้
ใส่กาวน้อยเกิน
เคได้อีกคิดได้อีก
ใส่น้อยก็ได้อีก
ใส่นิดเดียวนะคิเรอิ
แค่หนึ่งจืดพอ
อันนี้ก็หนึ่งชื่อพอ
สองสามจื้อไป
สองสามจืด
จืบ
อาเตี้ยขอกาว
เปิดแล้ว คีบิกิ สองสามจืดใช่ไหม ที่ขอเอาสามจืดได้ไหม ที่ขอสามจืด หนึ่ง
จูเนียร์พี่ปิด hotspot แล้วนะ เพราะว่าโทรศัพท์พี่ร้อนเกิน
ร้อนเกินขีดจำกัดแล้วโทรศัพท์มันแจ้งเตือน
ใช่ มันแจ้งเตือนแล้ว
ไปโทรมาหา
เนี่ยทุกคนก็รู้ดีนะ เราไปซื้อมาจากไหน มันดีมาก หวีทำแทนหวีได้
ที่ใส่ ที่ใส่สี
หวีเทียนอะก็ยังได้
อันนี้แล้วผมก็จะเอาโทรศัพท์นะครับ โอ้โห โทรศัพท์ร้อนมาก
สุดพี่ร้อนเหมือนกัน
คลิปแค่นี้ขอเป็นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ